แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกคือ
เอาตอบตอบนี่นายทำเป็นรู้นะ
แม่น้ำไนล์ค่ะ
เมา หวงเหอ สวัสดีมากมายนายจ๋าและนี่คือรายการ
Amante เล่นเกม
ครับก็ตามชื่อคลิปนะฮะ Amante เล่นเกมแล้วเกมที่เราจะเล่นใน EP นี้ ชื่อเกมอะไรจ๊ะ
ความรู้รอบโลกค่ะ
อีกเช่นเคยฮะเราก็จะมาแสดงความฉลาดน้อยให้ทุกคนได้เห็นกันอีกแล้วครับ เกมที่เราใช้เล่นใน EP นี้ก็เป็นของช่องนี้นะครับควิดช้างเป็นเกมความรู้ทั่วไปความรู้รอบโลกถ้าใครชอบแนวนี้ก็ไปติดตามช่องเขาได้นะครับก็ไปดูข้อแรกกันเลย มาครับข้อแรก
ใครเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นหลอดไฟ
ใครวะลืมมาแล้วเนี่ยเขาเรียนช่างไฟด้วยนะ <laughs> ไอน์สไตน์ไม่ใช่นะ ฟิสิกส์ นิโคลาเท
หนูเอาโทมัส เอดิสัน
เออว่ะน่าจะใช่ ผมเอา เฮ้ยโทมัสแหละเบนจามินมันนี่กฎหมายหรือเปล่าวะไปดูเฉลยฮะ โทมัสแหละครับยอมเขา นี่
โทมัส เอดิสัน
จ้า EP นี้ของแม่นะ
ค่ะ
เออ
ทอมัส เอดิสันเป็นนักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอเมริกันผู้ยิ่งใหญ่ ได้ฉายาพ่อมดแห่งเมโลภาเขาคิดค้นและพัฒนาสิ่งประดิษฐ์สำคัญมากมาย เช่นหลอดไฟที่ใช้งานได้จริงเครื่องเล่นแผ่นเสียงกล้องถ่ายภาพยนตร์และระบบไฟฟ้ากระแสตรงโดยนำหลักการประดิษฐ์แบบมีระบบและทีมงานมาใช้ และเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท General Electric เขามีสิทธิบัตรมากกว่า 1,000 รายการ และเป็นบุคคลสำคัญในการปฏิวัติอุตสาหกรรมและชีวิตประจำวันของมนุษย์
ส่งครับ
ไปต่อข้อที่สองค่ะ
ครับ
ภาษาทางการของบราซิลคืออะไร
อะไรยังมีภาษาทางการอีก เหมือนรู้อ่ะถ้ามันคิดอะเหมือนรู้อ่ะ
ภาษา อังกฤษ
ผมเอาโปรตุเกสฮะ มันถ้ามันอังกฤษมันน่าจะตรงตัวไปอ่ะ ไปดูเฉลยฮะ เขา อาจจะเอาอังกฤษมาหลอก ถูกจังงั้น โปรตุเกสนะคะโปรตุเกส
ภาษาราชการของบราซิลคือภาษาโปรตุเกส ซึ่งเป็นภาษาหลักที่ประชากรเกือบทั้งหมดใช้พูด เป็นผลจากการที่บราซิลเคยเป็นอาณานิคมของโปรตุเกส ทำให้ภาษาโปรตุเกสกลายเป็นภาษาที่ใช้ในการปกครอง การศึกษา และชีวิตประจำวัน แม้ว่าจะมีภาษาของชนกลุ่มน้อยและภาษาที่ได้รับอิทธิพลจากผู้อพยพอื่นๆ เช่น เยอรมัน อิตาลี ญี่ปุ่น แต่ภาษาโปรตุเกสแบบบราซิลก็เป็นภาษาที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก
ไปข้อ3ครับ
ระบบสุริยะมีดาวเคราะห์ทั้งหมดกี่ดวง
เอ้าไม่ได้มีเป็นร้อยๆไปเป็นร้อยๆเป็นร้อยๆดวงหรอก
เนปจูนพลูโต
นี่นับด้วย
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ 10เก้าเก้าเก้าเอาเก้า
มีจันทร์อังคารเนี่ยจันทร์ด้วยนะ ผมเอา8แล้วกัน
<laughs> มั่วหนูมั่ว
ไปดูเฉลยฮะ8หรือ10วะ ไม่เลย
น่าเกลียดมากเลย
8นะคะก็แม่ไปนับจันทร์ด้วยไง8นะคะ8
ระบบสุริยะมีดาวเคราะห์หลัก 8 ดวง เรียงจากใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดไปไกลที่สุดได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคารดาวเคราะห์หินวงใน และดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ดาวเคราะห์แก๊สแยกวงนอกโดยแต่ละดวงมีลักษณะเด่นเฉพาะ เช่น ดาวศุกร์ร้อนที่สุด ดาวพฤหัสบดีใหญ่ที่สุด ดาวเสาร์มีวงแหวนสวยงาม และแต่ละดวงใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน
ไปข้อ4ครับ
สัตว์ชนิดใดมีคอที่ยาวที่สุด
อูดยีราฟดีล่ะยีราฟ อ่ะยีราฟ
งั้น ผมเอาอูฐครับ
อูฐก็คอยาวนะ
เป็น ยีราฟน่ายาวสุดแล้วแหละ ไปดูเฉลยฮะ นี่
นี่
ยีราฟ
ยีราฟ
มาค่ะ อืม
สัตว์ที่มีคอยาวที่สุดในโลกปัจจุบันคือยีราฟซึ่งมีคอที่โดดเด่นยาวได้ถึง 2 เมตร และสูงที่สุดในบรรดาสัตว์บก แม้จะมีคอที่ยาวมาก แต่ยีราฟมีกระดูกคอเพียง 7 ท่อนเช่นเดียวกับมนุษย์ แต่เป็นกระดูกที่ยาวกว่าปกติ ส่วนสัตว์ที่มีจำนวนกระดูกคอมากที่สุดคือหงส์ ซึ่งมีกระดูกคอมากถึง 22-25 ท่อน
ไปค่ะไปต่อข้อที่ห้าค่ะ
ไปจ้า
เลือดมีหน้าที่หลักอะไรในร่างกาย
เลือด ย่อยอาหาร สร้างพลังงาน
ส่งออกซิเจนค่ะ
ส่งออกซิเจน <laughs> อันนี้ว่าพวกแก๊ปฟู้ดป่ะ ผมเอาสร้างพลังงานนะ ไปดูเฉลยฮะ มันน่าจะขนส่งแหละ น่า
อืม
ขนส่งออกซิเจน
ขนส่งออกซิเจน
มาค่ะ
ขนส่งออกซิเจนนะคะ
เลือดมีหน้าที่หลักในการเป็นระบบขนส่งลำเลียงออกซิเจน สารอาหาร ฮอร์โมน ไปทั่วร่างกาย และนำของเสียไปกำจัดและเป็นระบบป้องกันรักษาสมดุลป้องกันการติดเชื้อ ช่วยให้เลือดแข็งตัว ควบคุมอุณหภูมิ รักษาสมดุลสารเคมีและของเหลวในร่างกายโดยมีส่วนประกอบหลักคือเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด และน้ำเลือด ที่ทำงานร่วมกันเพื่อรักษาสุขภาพของร่างกาย
ค่ะไปต่อข้อที่หกค่ะ
ไปจ้า
อวัยวะใดเป็นส่วนหนึ่งของระบบย่อยอาหาร
ส่วนหนึ่ง สมอง
ลำไส้ค่ะ
มันก็มีอยู่ช้อยเดียวที่มันเกี่ยวกับอาหารลำไส้นั่นแหละครับ ไปดูเฉลยฮะ ตอบปอดซะงั้น เฉลยปอดซะงั้น
ลำไส้
ลำไส้
สมองโอ้ยสมองไปช่วยลำเลียงอาหาร
ลำไส้
ลำไส้มีหน้าที่หลักคือย่อยและดูดซึมสารอาหาร และดูดซึมน้ำ วิตามิน และธาตุ พร้อมจัดการของเสีย โดยทำงานร่วมกับอวัยวะอื่นๆ สร้างสมดุลจุลินทรีย์ ดีต่อสุขภาพกายและใจ และเป็นศูนย์กลางภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย การดูแลสมดุลลำไส้ด้วยอาหารที่มีใยอาหาร และจุลินทรีย์ดี ดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกาย และลดความเครียด จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารและสุขภาพโดยรวมแข็งแรง
อาหารไปต่อข้อที่เจ็ดค่ะ
ไปครับ โอ้โห
น้ำมีสูตรเคมีว่าอะไร
H2O ค่ะ
สูตรนะ
อ้าว
H2O คำเรียกว่า
ใช่ เอาอันนี้
เขาเอา HO2 เต็งเอา H2O นะ C กับ B นะ ไปดูเฉลยครับ
อ่า
H2O
H2O H2O อะเฉลย
มาค่ะ
H2O
น้ำมีสูตรเคมี H2O หมายถึง 1 โมเลกุลของน้ำประกอบด้วย 2 อะตอมของไฮโดรเจนและ 1 อะตอมของออกซิเจนเมื่ออยู่ในภาวะสมดุลพลวัตระหว่างสถานะของเหลวและของแข็งที่อุณหภูมิห้องเป็นของเหลวเกือบไม่มีสี ไม่มีรส และไม่มีกลิ่นบ่อยครั้งมีการอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็นตัวทลายของจักรวาลและน้ำเป็นสารประกอบบริสุทธิ์ชนิดเดียวเท่านั้นที่พบในธรรมชาติทั้ง 3 สถานะ คือ ของแข็ง ของเหลว และก๊าซ
เฮ้ยแม่มาว่ะ EP นี้
ไปต่อข้อที่แปดค่ะ
ไปจ้า
ประเทศใดใหญ่ที่สุดในโลก
ทีนี้
อเมริกา
โง่จริง
จีนครับ มองหน้า
ยังบอกอเมริกาอยู่เลยงั้นหนูเอาอเมริกาค่ะ
ไปดูเฉลยฮะ จีน ไว้
ไม่
รัสเซีย
ต่อไปมั่นใจเลยนะเฮ้ยเอาลืม sorry หนึ่งสอง
ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามพื้นที่คือรัสเซียมีพื้นที่ประมาณ 17.1 ล้านตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของซีกโลกเหนือ มีพรมแดนติด 14 ประเทศ ภูมิประเทศหลากหลายจากป่าไทกาทางเหนือจนถึงเทือกเขาทางใต้ และเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล
ไป
ไป
ข้อที่ 9ค่ะ
ครับ
ดอกไม้ประจำชาติของญี่ปุ่นคืออะไร
ซากุระค่ะ
โอ้ยยังไม่ทันอ่านเลย แต่เป็นดอกทิวลิปก็ได้ ไปดูชื่อเลยนะซากุระแหละ
ตอบค่ะ
ซากุระแหละ เรายังไม่ทันอ่าน choice เลย นี่
ดอกซากุระ
ซากุระซากุระ ซากุระจ้า
ญี่ปุ่นมีดอกไม้ประจำชาติ2ดอก คือซากุระที่เป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิ ความงามชั่วคราว และการเริ่มต้นใหม่ และดอกเบญจมาศที่เป็นสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรพรรดิญี่ปุ่น มีตราประจำราชวงศ์อยู่บนพาสปอร์ตและเอกสารสำคัญต่างๆ แม้ซากุระจะโด่งดังและเป็นที่รักของคนทั่วไป แต่ดอกเบญจมาศก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งในฐานะสัญลักษณ์ของจักรพรรดิ
ไปต่อข้อที่ 10ค่ะ
ไปครับ
ภูเขาที่สูงที่สุดในโลก
มาอีกแล้ว มันถามบ่อยจังวันนี้
เอเวอเรสต์
ครับเอเวอเรสต์แหละ <laughs> อยู่ที่ไหนวะ
เทือกเขาหิมาลัย
ชมพูทวีป <laughs> ไปดูเฉลยฮะ นี่
เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์
มันเป็นความรู้รอบโลกไง มันก็เลยต้องแบบมาทุก EP ไป
ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเมื่อวัดจากระดับน้ำทะเลคือยอดเขาเอเวอเรสต์สูง 8,848.86 เมตร ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัย พรมแดนเนปาลจีน แต่ถ้าวัดจากฐานที่อยู่ใต้ทะเลคือภูเขาไฟเมานาเคอา สูงรวมกว่า 1,210 เมตร
ไปต่อข้อที่ 11ค่ะ
ไปจ้า
วันคริสต์มาสคือวันที่เท่าไหร่
25ครับ25 ธันวา ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ 25 ธันวาค่ะ
ไปดูเฉลยฮะ เกือบกลัวเขาแย่ง พอดีว่าเห็น25ก่อน นี่25
25 ธันวาคม
อันนี้มันก็ง่ายเกิน
ตั้งงั้น ของเขานะของเขานะแม่ของเขานะ
วันที่ 25 ธันวาคม คือวันสำคัญที่สุดของศาสนาคริสต์ คือวันคริสต์มาสเพื่อเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู มีการตกแต่งต้นคริสต์มาส แลกของขวัญ รับประทานอาหารพิเศษ และทำพิธีทางศาสนาโดยคำว่าคริสต์มาสมาจากคริสต์มาสที่แปลว่า การบูชามิสซาของพระคริสต์ และยังเป็นวันหยุดในบางประเทศ เช่น ไต้หวันเป็นวันรัฐธรรมนูญ
ไปข้อที่12ครับ ยกไม้จะตีเราซะงั้น
รัฐบาลของฝรั่งเศสเรียกว่าอะไร
สภา
สาธารณรัฐเหรอ เอ้ยไม่เออเออเอาอันนี้แหละไม่รู้ตอบไปงั้นแหละ
ผมเอารัฐสภาครับ ไม่รู้เหมือนกันเดา ไปดูเฉลยฮะ
นะ
สาธารณรัฐ
ไม่มาว่ะ EP นี้ว่ะ
มัน เพราะว่า อันเนี้ยสามอันเนี้ยมันอยู่บ้านเราหมดเลย
อ๋อเออว่ะ
รัฐบาลฝรั่งเศสเรียกโดยรวมว่าการเมืองฝรั่งเศส Politique en France และมีโครงสร้างเป็นสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยแบบกึ่งรัฐสภาและกึ่งประธานาธิบดี โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล ภายใต้รัฐธรรมนูญปัจจุบันที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส คริสตศักราช 1958
ส่งครับ
ไปต่อข้อที่13ค่ะ
พระพุทธเจ้าประสูติที่ประเทศใด
มา
จริงเหรอ
ศรีลังกาหรือเนปาล แม่น่าจะไม่รู้หรอก ผมเอาศรีลังกาครับ เดาสักข้อไปเลย
หนูเอา อินเดีย
เฮ้ยถ้ากูตอบผิดนี่โง่เลยนะ ไปดูเฉลยฮะ
อุ้ยนั่นไง
เนปาล
ผิดจริงด้วย
อุ้ยโง่คู่เลยข้อนี้ หนึ่งสอง เนปาลซะงั้น
พระพุทธเจ้าประสูติที่สวนลุมพินีวัน ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอไพรวา ประเทศเนปาล ใกล้ชายแดนอินเดีย เป็นพุทธสังเวชนียสถานสำคัญหนึ่งในสี่แห่งของชาวพุทธโดยเดิมเป็นสวนป่าสาธารณะระหว่างเมืองกบิลพัสกับเทวทหะ และมีหลักฐานทางโบราณคดี รวมถึงเสาอโศกสมัยพระเจ้าอโศก ที่ยืนยันว่าเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ
ไปข้อที่
14ค่ะ
14ครับ
แร่ธาตุใดที่จำเป็นต่อการสร้างฟันและกระดูก
แคลเซียม
แคลเซียมแหละเพราะมันช่วยเสริมสร้างกระดูกไปดูเฉลยฮะยอมให้เขาครับ <coughs> ก็ต้องยอมเขากดก่อน
อืมอืม
แคลเซียม
แคลเซียม แคลเซียม
แร่ธาตุหลักที่สร้างความแข็งแรงให้ฟันและกระดูกคือแคลเซียมและฟอสฟอรัสซึ่งทำงานร่วมกัน โดยประมาณ 99% ของแคลเซียมในร่างกายจะสะสมอยู่ที่ฟันและกระดูก นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุอื่นๆ เช่นแมกนีเซียมเสริมความแข็งแรง และฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุ ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพฟันและกระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น
เขาอ่านแคลเซียมหรือแคลเซียม
ข่าว
แคล แคล
อันนี้ AI คนอีสาน
<laughs> เอ๋ไอคนอีสานว่ะ
แคนเซียมมันอ่านแคนเซียม
ส่งครับ
ข้อที่15ค่ะ
ไปครับ AI คนอีสาน
อะไรเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก
แมงวัน
ยุงลายค่ะ
เห็บมั้ง <laughs> ไปดูเฉลยฮะก็ต้องยุงนั่นแหละ ไอ้ง่ายก็ง่ายซะเหลือเกิน
ยุงลาย
อันนี้ขอ EP นี้ใครกดก่อนได้ก่อน
มาจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
พาหะนำโรคไข้เลือดออกคือยุงลายตัวเมียซึ่งเป็นยุงที่กัดคนในเวลากลางวันและวางไข่ในน้ำนิ่งสะอาดตามภาชนะต่างๆ เช่น อ่อง แจกัน ยางรถยนต์และอื่นๆ โดยเมื่อยุงลายดูดเลือดผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสเดงกี เชื้อจะเข้าไปในตัวยุง และเมื่อยุงตัวนั้นกัดคนอื่นก็จะแพร่เชื้อไวรัสเดงกี ที่มีสี่สายพันธุ์เข้าสู่คน ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกได้
ไปต่อข้อที่16ค่ะ
แหมจะตีซ้ำซะงั้น
สีใดในรุ้งที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุด
ยังไงว่าไม่เข้าใจความยาวคลื่น ม่วงครับ เดา ความยาวคลื่นยังไงวะ
อันนี้ เอาแดงค่ะ
ไปดูเฉลยฮะ
มันจะถามว่ารุ้งมันมีอะไรบ้างนะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเหรอ
ใช่ โอ้แดงอยู่ในสุดหรือนอกสุดวะ เราไปดูเฉลยอะ <laughs> เสียเวลานึกเดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้ทีหลัง
เอาม่วง
นี่ มันนับตามเส้นที่มันอยู่ข้างในเหรอมั้ง
ข้อ
น่าจะใช่
สีที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุดในรุ้งคือสีม่วงซึ่งอยู่ด้านในสุดของรุ้งปฐมภูมิ รุ้งชั้นล่างที่พบเห็นได้บ่อย มีความยาวคลื่นสั้นที่สุด ประมาณ 400 นาโนเมตร และมีการเบี่ยงเบนมุมมากที่สุดเมื่อแสงอาทิตย์หักเหผ่านละอองน้ำ
7ค่ะ
ไปข้อ17ครับ
ประเทศใดมีประชากรมากที่สุดในโลก
อีกแล้ว
จำไม่ได้แล้ว อินเดียค่ะ
ผมเอา จีนครับ ไปดูเฉลยฮะ เมื่อก่อนนี้มันจีนนะเดี๋ยวนี้มันน่าจะอินเดีย เอ้า
อินเดีย
แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะ คำตอบไม่กดมั่ว <laughs> อยู่ดีๆ
มันมีข้อผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย
อินเดียย้ายมาข้อบีเฉยเลย
เออมันบ้ามัน
อืม
AI ไม่ทำกันบ้าน
ปัจจุบันอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก แซงหน้าจีนไปแล้ว โดยมีประชากรมากกว่า 1.4 พันล้านคน ตามมาด้วยจีน สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย และปากีสถาน
ไปค่ะข้อที่18ค่ะ
ส่งครับ
สมองส่วนที่ควบคุมการทรงตัวมีชื่อเรียกว่า
ได้เดาอีกแล้วเว้ย cerebellum cerebrum cerebrum วะ <laughs> cerebrum มันน่าจะคุ้นหน่อย เต็งเอานู่นเนี่ยฮิปโป
ทารามัส
ทารามัสกับ cerebrum ไปดูเฉลยฮะ
มันก็คือเซเดบัมนั่นแหละเพราะว่า
ใช่เหรอ ไม่นั่นมันถึงเหรอ
อ้าว ซีรีเบลลัม
หนึ่งสอง
สมองส่วนซีรีเบลลัม หรือที่เรียกว่าสมองน้อยเป็นส่วนสำคัญที่อยู่ด้านหลังของสมอง ทำหน้าที่หลักในการควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อให้ประสานสัมพันธ์กันอย่างราบรื่นและแม่นยำและรักษาสมดุลของร่างกายหรือการทรงตัว นอกจากนี้ยังมีการค้นพบว่าเกี่ยวข้องกับด้านความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมทางสังคมด้วย
ส่งครับ
ข้อที่19ค่ะ
ไปจ้า
พืชชนิดใดต่อไปนี้ถือว่าเป็นพืชกินแมลง
พืชกินแมลงเหรอ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ
เรากำลังอ่านไล่ช้อยอยู่
มันกินมันกินหมากเข้าไปอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เห็น อ๋อ
หม้อข้าวหม้อแกงอ่ะพอเวลา
ที่มีถุงย้อย
เออแมลงเข้าไปปุ๊บมันก็ปิด
อ๋อไปดูเฉลยฮะเดี๋ยวผมไปหารูปมาให้ดูทีหลัง นี่
หม้อข้าวหม้อแกงลิง
เมื่อกี้เรากำลังไล่ช้อยอยู่พอดีเลย
อ่ะคือ ตอนนี้ สมองยังไม่สั่งการเท่าไหร่ตอนเช้าเช้าอย่างนี้
มึนซะงั้น มึนซะงั้น ชาไทยยังไม่เข้า
หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนแพนตีสคือพืชกินแมลงประเภทไม่เลื้อย มีลักษณะเด่นคือใบที่เปลี่ยนรูปเป็นหม้อหรือกระบอกดักเหยื่อที่มีน้ำย่อยเพื่อจับแมลงและสัตว์เล็กๆได้ มีทั้งหม้อล่าง ใหญ่ สีสด และหม้อบน เล็ก สำหรับกระยึด มีประโยชน์ทั้งปลูกประดับ สวยงาม ควบคุมแมลงศัตรูพืช และนำหม้อมาทำขนมพื้นบ้าน ขนมข้าวเหนียวหม้อแกงลิง
ไปค่ะข้อที่20ค่ะ
ครับสุดท้ายฮะ
แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกคือ
มาแล้ว เอาตอบนี่นายทำเป็นรู้นะ
แม่น้ำไนล์ค่ะ
เมา หวงเหอ <laughs> ไปดูเฉลยฮะ
หวังเหอะว่ะ
น่าจะนายเลยนาน
ไหน
ใน มาครับ มาพี่ช้าง
แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกมีความยาวประมาณ 6,650 กิโลเมตรไหลจากใต้ขึ้นเหนือผ่าน 11 ประเทศในแอฟริกาตะวันออกเฉียงเหนือ สู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมอียิปต์โบราณโดยเกิดจากการรวมกันของแม่น้ำบลูไนล์และไวท์ไนล์
โอเคครับก็จบไปแล้วนะ20 ข้อ EP เนี้ย EP นี้น่าจะเป็นชัยชนะของรัฐวันนะเดี๋ยวเราไปดูสรุปคะแนนกันเลย สรุปคะแนนเป็นที่เรียบร้อยเป็นเอกฉันท์นะฮะ รัฐดาวันชนะไปอีกแล้วนะครับมาทวงบัลลังก์มาทวงบัลลังก์แชมป์อีกแล้วนะครับเย้ ชนะไปด้วยคะแนน
13-4ค่ะกินขาด
ผมว่าโคตรอ่อนดอยอ่ะ <laughs> เป็นไงครับ EP นี้
ง่ายอยู่ EP นี้พอรู้ความถูกรู้ทั่วไปแบบไม่วิชาการมาก
ใช่ EP นี้มันมีข้อง่ายเยอะมันเรา มาชิงกันกดไอ้นี่เอานั่นแหละ โอเคก็คิดว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปจากเราความรู้จากเราสองคนไปบ้างนะครับไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมเราสองคนมาจนจบคลิปนะครับถ้าชอบเราสองคนเล่นเกมไร้สาระสนุกๆให้ดูแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะจ๊ะแล้ว EP หน้าเราสองคนจะเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวสวัสดีบ๊ายบายครับ เจอกันที่เกมหน้าได้เลย
6 7 8 9 10
น่าจะแม่แหละ EP เนี้ย
11 12 13
โอ้โห13เลยอะ
1 2 3 4ของพ่อสี่
ไว้ กดออนดอยอะ
เสมอหนึ่ง สอง สาม